ถูหญ้าก่อน
เอาล่ะ
ถูหญ้าก่อน ถูหญ้าก่อน
ว่า
สบายดีป่าลุง มื้อนี้คนหล่อมาหามื้อนี้
เอาน้ำเย็นไปให้ไว้ย่ายนี่อ่ะ
มื้อนี้น้องแทนมาเล่นน้ำพี่น้อง
เอา
หมไป ก็ไม่มุ่มเธอเหมือนเดิม เอาไว้ใช้เล่งให้แล้วบักสุก โอ้ยปุกกี้เอ้ย
ป้าเป่า
ตุย่านะแม่ลูก ตุย่านะแม่
เอามาพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมมีชื่อครับ ผมมีชื่อว่าอะไรครับ
ผมมีชื่อครับผมมีชื่อว่าอะไรครับ วันตามมาวันชื่อยัง
ตรงอีกแล้ว เอ้ยอย่ามาลูกอย่ามาอย่ามา อย่ามา อย่าไปใกล้มันบักขี้ดื้อนะ ไปกวยเอ้ยพันหน่อย กระสอบอยู่ใส่บัดนี่
อย่ามาใกล้กู
ปาดเสียเอาเยียงลงไปใส่เลยบ่นี่นะ มึงห้ามสิขึ้นไปยังกันนะลูก อย่าเห็ดแต่น้องคอย เบิ้ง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  พอหนูน้อยมาอะไรอีก
สบายดีพี่น้อง
เมื่อนี้คือบ่มีแมสวะ
โอ้ยลืมใจเลย เดี๋ยวที่เดี๋ยวที่จักทีมอยู่ไหนครับพี่น้อง โอ้ย
บ่มีแมสซ้ำพี่น้อง
โอ้ยแวะจับพี่น้องเอ้ยก็เอาเอาขาเฮ็ดเอาเลยพี่น้อง อย่ามาไกลไปเด้อ
สองแมส ของเจ้าไหนบ่นี่
แม่นที่แรกว่าแม่นสิบ่มีไปแล้วเมียก็เป็นห่วงคือเก่าพี่น้องเอ้ยได้หมูมาฝาก
ได้ของฝากอีกแล้วพี่น้อง
แซ่บอีกแล้วเบิ่งจักเมียได้ยังมาฝากบ่เลย
หนึ่งเนี่ย
โอ้เพิ่นเพิ่นเอาหมูมาฝากอยู่ เนาะโอ้ยกระเดียวว่าสิบ่ได้อีกพี่น้อง กระเดียวมีแต่ห้องน้องแคทอันนี้ห้องน้องแคทนี่ สองถุงบ่สักแคท
แม่น
เช็คเบิ่งก่อนเด้อ เช็คเบิ่งก่อนพี่น้องยังของขาดโอ้โหแม่น้องมิ้นรับผิดชอบเต็มๆโลด เฮาก็บ่ได้หยังดอกไปฝากเพิ่นได้มักแตงน้อยนึงพี่น้อง กับผู้ป้าเฮือนไก่ฝากไปให้แม่ใหญ่
เอายังนะ
กลับไปป่นน้ำมันเพิ่นมาแล้วมันกินเต็มถังพุ่น
ไปดูดเอา
เธอซื้อมาจากสองวันเด้
อืม เธอถือมาให้ เฮาก็ใส่เต็มทางเมื่อวาน
เอ้ยถุงละร้อยโอ้ยพอกินใช่ไหมแพท
เออทงละร้อย
เนาะ
เออ
เออ ถือว่าพอกินเนี่ยนี่สองถุงก็สองร้อยพี่น้อง
อืม
มีแต่ซีนมันยังดอก
ใครกว่าใครอืมใครกว่าเฮาซื้อเป็นโลได้
อ่ะ
เนาะ
อ่ะ
ให้เป็นโลก็สิประมาณสำนี่แหละร้อยห้าสิบนะซื้อน้ำข้าวบะเบ้หันเด้
ซื้อ ร้อยสิบ ร้อยสิบบ่
เออ
อันนี้ดิร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง
นะลดหาสิบบาทพี่น้องเอ้ยเนาะช่วงนี้เศรษฐกิจบ่ดีเขาก็ต้องซื้อแบบนี้พี่น้องซื้อ
นั่น อืม เฮาก็ต้องสลัด
เออต้องตลาดซื้อเขาเขาก็ต้องแบบ ไอ้ลดผ่อนการใช้จ่ายเนาะเศรษฐกิจบ่ดีพี่น้องช่วงนี้ ร้อยหนึ่งถ้า
ได้ของกินอีกแล้วพี่น้อง
เออถ้าซื้อตาม ซื้อตามตลาดเนี่ยประมาณร้อยห้าสิบก็จะแค่ว่าได้โลหนึ่งเนาะ
อืม อืม
อันนี้เขาเจ้าขายโลละร้อยเนาะ อุ้ยหาใช้ได้ ซ้ำสิพัดสักแค่เอ้ยเจ้าสิพัดบ่เจ้าสิย่างเนี่ย
จักเสียนั่นได้โลด
เฮ้ยไผดังไฟเฮ้ยเมียตัวบอก
<laughs> พ่อน้องมินนี่ว่าดังไฟว่าซั่น
เสียให้เพิ่นดังไฟเลยได้เนี่ย
เด้บางสูบทางหลังนะ
ใส่ โอ้ย thank you เลยมาดรถรถกระล่มอ่อนพี่น้องเอ้ยบ่ได้เมื่อบนนสูงแต่หึง
มัน
มึงมึง
หาไม้อัน ห้องอเดอร์อันนั้นมันหัก
ฮะ
อันแนวเหยียบมันน่ะนะ
มาอย่างนี้สิจูบเขาบ่กันนะเนี่ยว่าจะเป่งล้มออกแต่เป่งบ่ได้พี่น้องกันเลย
อืมอันบางสูบนะอันนั้นอยู่หักมองเหยียบครึ่งไว้นั้น
อ๋อหมุนครึ่งเนี่ย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องหาเหล็กแล้วเนาะ
ไม้อันเด้นั่นน่ะไม้ไผ่น่ะนะ
ฮะ นี่
เออสอดเขาก็ได้
ได้อยู่นี่เนาะ
อืมมันบ่ได้เป็นหยังบางสูบนะฮะ
ว่าตีให้การเป่งล้มรถพี่บ่ได้ดอก
หากัน <laughs> พี่น้องเอ้ยสิยั่วสิยั่วพอน้องมินนี่อันเป่งลมโหลดถิ่ม
เป่งล้มเก่าออกก่อนพี่น้องเพราะว่าล้มเก่าเนี่ยถ้าเราเติมล้มใหม่เขาเนี่ยมันโอ้ยเคยแล้วเฮานะ ถ้าเราบ่เป่งออกนะมันเคยแบบจะมันเป็นยังถ้าเติมล้มใหม่เข้าไปแล้วมันหัว
อืม
จะเกิดจากสาเหตุยังอันนี้กับโมหูยังเป็นคำถามอยู่ ก็เลยคันที่เติมล้มแต่ละเทื่อเขาต้องได้เป่งล้มออกก่อน
เป็นหยังก่อนแม่น้องไข่นุ่ยนะ
เอวลั่น
ได้ยินแต่เห็นแต่ เอฟ ซี เม่นมาในส่งเฮาอ่ะหายเพิ่นโฮม
อืม เพิ่นก็ว่าสิห่มมาแล้วบอกเพิ่นอยู่เช้านี่ ให้หนึ่งผ้าขนหนูนอนแล้วก็นอนทับเด้
อืม เสือดำหั่นเด้
เนาะ
อืม
ให้ให้มันนอนย่างเนาะถ้าว่าว่าได้นะต้องนอนย่าง
อืม บ่บ่อันบ่ย่างกะห่มกะเอาเอาเสือดำน่ะให้เราหนึ่ง
อืม
หนึ่งหนึ่ง ตบน้ำก่อน
ลงน้ำบ่
ตบน้ำให้มันเปียกยังไปหนึ่ง
อืม
มันจังนั่นนั่นเย็น
เดี๋ยวผมเนาะ เดี๋ยวผมผมห่อนอยู่เนาะ
เออมันห่มอืม
ไม่มันเข่าอยู่นี่นะ
เขาโอ้ย
บอกว่าที่ให้กันเป็นลบกันเปลงลมโหลดออกพี่ลุบได้
จูงมือพี่น้องเพื่อสิฮอดบันไต้
<laughs> ชุ่ง โอ้ย ลุบป่านยังเลยเลยนี่
พอน้องมินนี่นะได้แนวกินเองเลยพี่น้องเมื่อวานนี้เฮาเป็นคนไปเอามื้อนี้พอน้องมินนี่ไปเอา
อืม
ขอบก็ต้องขอบใจแม่น้องมินนี่เนาะอุตส่าห์ลัดดงลัดป่ามาส่ง
ต้องขอบใจเธอหลายๆพี่น้องเอ้ยพอแล้ว
พอบ่
พอแล้วเติมตัวไหนอีกเนี่ยหมวกกันน็อกเนี่ยอันนี้หมวกกันน็อกได้พี่น้องเนี่ย
อืมหมวกกันน็อก
หมวกกันน็อกกันว่านรถเนาะยันกี่เตรียมเอ้ยยันกี่ตมเขา
จะน้อยก็
เติมลมหลังครับแคทเลย
จะน้อยก็ได้อันนั้นดอก
เอ๊ะ
จะน้อยก็ได้ไปดอกวะ
มันก็ได้ไปแล้วเนาะ
อืมอีกจักมื้อ
เฮ็ดจังไดพี่น้องเอ้ยคิดฮอดลูกคิดฮอดเมียก็อดเอาช่วงนี้
จะน้อยก็ยังอีกแปดเก้ามื้อเนาะ
เนาะ แม่นอีกบ่โดนดอกใจแหละบ้านมันนะ
วันมันเสียเลยทางหลัง
บ้านเสียเอาบ่ไขอีกบ้าน
อ้าวเลขโหลดกับโบปด
เฮ้ยไผได้ขี่รถนี่เนาะบ้านได้เนาะขี่รถนี่
โอ้พี่น้องเอ้ย จะเหม็นสะอาด
เลขรถกับบ่ปลดโอ้ยพี่น้องเอ้ย
ไปปลากับไปปลาเสียหมองมันหอน
เริ่ม เริ่มติดยากแล้วครับ
มันเป็นอะไร
ลูกใส่หัวเทียนบอด
บ่ได้
ยัน
น้ำมันเครื่องแห้งบ่จัก
บ่ตี เติมวังบ่เฮิงหันเปลี่ยนวังบ่เฮิงหัน แม้ว่ามันเก่าแล้วเด้อยากติดยากมื้อเช้านี่ยันก็เลย
เขาเจ้าให้เปลี่ยนว่าว่าได้นะเดือนละเทื่อ
นี่อันนี้นะประมาณ สามสี่ เดือนแล้วได้เนี่ย
น่ะเห็นบ่สามสี่เดือน
เฮ้ยเป็นลมหมดกันไหม
มันเป็นอันมันมันเก่าแล้วต้องเปลี่ยนดู
ชั่วดอก
ดมโดดมีกับเป่งออกพี่น้องเอ้ยเป่งถิ่ม
เต็งทีมก่อนพี่น้อง
ลูกชายก็นั่งตัวมือเปะๆอยู่ตู้ปุ๊
ไปเอาเพื่อเช่าเนี่ยวันนี้
อืมเอาไปเอา
เออ มกกะมาอยู่อัน คันคันให้นอนก็นอนวันนี้
นอน
อืมบ่ได้คิดฮอดเขาเลย
อืม บ่ได้ถามหาเขามาเอาก็ยังบ่มือ
อืม
อ่ะ
โอ้ยซ้ำอีลอยอีกแล้วนี่ก็ได้
พูน อืม น้องน้องมินนี่เฮ้ย
<laughs>
อันนั้นน่ะนั่งตัวมือเปะๆอยู่นะบ่ได้สนใจ
อืมบ่ได้สนใจบ่ได้ตามหาไผอีก
อืม มือนะเอาเขามามือเขาเจ้าอันปิดบ้านมือทำอิฐนะ
อืม
ยามมื้อเช้าไปส่งปลาให้ไอ้นอนน่ะเด้เอาหางไม้มาให้เจ้านะเอามานำนะยามมื้อแลงแม่มาเอาให้สัตว์บ่มือจนหยั่ว
บ่อยากเมื่อ อืม
จนเอาหยั่วว่าเอาสิขึ้นทางหลังให้บังคับนั่งทางหน้า
อืม
ขึ้นนั่งนำเลยกันหลุดออกเลยกันลง อย่างได้มือ
<laughs>
อย่าเหม็นสาด
เออ อาจารย์น่ะก็เซิร์ชอีกมันสิขึ้นรถ
เออ
โอ้เมื่อยแขนพี่น้องเอ้ย
น้อง ห่วยว่าอีกแน่
สิได้มันแตกบ้างโอ้ยเห็นกระลุบไงได้เนาะ
ห่วยนั่นหันสอมบ่ได้มีได้
โอ้ได้เรื่องเลยพี่น้องนี่ กิโลลบอ่อนแล้วเปลืองแต่น้ำมันบิดปาดปาดก็บ่ไป
เออกับโสญานหนึ่งของเฮาน่ะโสญานเลยหายังหาสร้างบ่ได้
อืม เรียบร้อยเนาะ
ว่าไว้หั่นแหละ
ไว้วัดเก่าคนนี้แหละ
ปูน
ฮ้อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่ครึ้มเนาะ
ฮ้อนเนาะ
แดดออกพี่น้องเอ้ย
สุเพิ่นสิลงเห็ดลี
อันนั้นได อืมโอ้ยมันบนมันบ่หลาเลยบ่อ่ะคือว่าเนี่ยผลยังหลายยังหลายรอบอยู่ อาทิตย์ก็บ่เสียเที่ยวดอก
โอ้ยอัน
พยายามอยู่ดอก
เพิ่นสิเอาอันแยงลงไปใส่
มีบ่ห้องนะหม่องเชิงน้ำคันนี่
อืม
อืม
บ่นี่ในหลุมละมา เพิ่นป้านกระสอบแล้วเราป้านกระสอบทางรถเลยยังเอาแยงลงไปใส่
อืม เออคันคันบกข้างของเขาเจ้าก่อนนะ
หมูสองร้อย
ย่านย่านแต่มันเขาลี่เขาเจ้าก่อนเขาเจ้าบ่มีบ่
โลปลายผู้ใดนี่เนาะระบ่าว
เออฮะ
เกือบสองผู้ใดนี่เนาะ
สองทงนะ
อืม
เออ
เกือบสองโลผู้ใดเนาะ
คันทิ้งขายไม่ข้านเพราะว่า แน่นอนฮอดโดนแหละ
เหลือจะได้อีก เลื่อยหนึ่งยี่ลุ่มพุ่นน่ะ เออ
เอา
<laughs> บ่เข้าใจกันบ่เข้าใจกัน
เออเฮ้ยเสา
ไป อืมเมียบ่ถ่าย
บริไทย
ไปหลัดกันอยู่มองกัน อันนั้นคือเก่านะ
อืมมันเก่ารถ
เออมองเก่าฮู้เรื่องมองเก่าไปไปซื้อหยังบัดนี้
อ่า เก่าละพี่น้อง
แย่งก็
แย่งแนวได้อีก
พอ
สีใช้ตู้นะ
เออ
อืม
ก้นมันบ่ได้
บ่
ก้นมันออกไปประมาณแขน
ช่วงนี้ก็โอ้ยพี่น้องเอ้ย
หมูทงละร้อย
ฮะ
ทงละร้อยเนี่ย
ซื้อหรือบ่สักเครื่อง
เออ
ใครก็จะซื้อเมื่อวานนี้แล้ว
สองถุงได้น่ะ
จกเอาเบิ่งดูฮะ
สองถุงสองร้อย
คอยท้องหนึ่งด้วยสนะ งามเนาะ
อ่ะ พอว่าพอกินเนาะมันสิ้นไอ้ต้อย
ไปกันคนละท้องเลยนะ
ปันกันอีกแล้ว
เออมีขายแล้ว
ว่าเนี่ยก็พูดมา
เอ่อ
โลหนึ่งสี่สิบกว่าพันมุ้ยปักทองนะ
คุณแหละ
เที่ยวแต่แถมไม่ได้ชดแบบนี้
ร้อยกว่าบาทคุณแหละอยู่คุณนะ
เขียวเขียว
ว่ามันทำประเด็นอะไร
บริสุทธิ์วะ อืม
เขียวเงาๆ พอหนูน้อยสิมือหางัวแหละพี่น้องเอ้ยลาแล้วพอกันคลิปหนะสบายด
ลาแล้วพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้อง
ี